สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนอีกครั้งนะคะ เข้าสู่วิชาคณิตศาสตร์กับครูโบค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้เข้าสู่ EP ที่ 18 กันแล้วค่ะ จะเป็นเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะจะเป็นการเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละที่มีจำนวนมากกว่า 2 ขึ้นไปนะคะ จะเป็น 3 จำนวน 4 จำนวนขึ้นไป นักเรียนจะต้องเรียงจากน้อยไปมากมากไปน้อยอะไรทำนองนี้นะคะ วันนี้เราก็ไปดูกันเลยว่าเนื้อหาจะเป็นอย่างไรค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็มารู้แล้วก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับการเปรียบเทียบเศษส่วนซะก่อนนะคะ ว่าการเปรียบเทียบเศษส่วนเนี่ยมีแบบไหนอย่างไรบ้างนะคะ เศษส่วนเนี่ยก็จะมีอยู่ 2 ประเภทนะคะ จากโจทย์นะเป็นเศษส่วนแท้นะเศษส่วนแท้ก็คือเศษด้านบนน้อยกว่าส่วนด้านล่างนะคะ และแน่นอนค่ะ ถ้ามีเศษส่วนแท้ก็ต้องมีเศษส่วนไม่แท้นะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเศษส่วนเกินค่ะ ก็จะอยู่คนละประเภทนะคะ เนื่องจากมีกระบวนการที่จะต้องแสดงวิธีทำหรือขั้นตอนการนำมาซึ่งการเปรียบเทียบเศษส่วนเนี่ยแตกต่างกันนะคะ เศษส่วนแท้เนี่ยสามารถเปรียบเทียบเศษส่วนได้เลยนะคะ โดยการทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน โดยใช้ครนนะคะ แต่ถ้าเป็นเศษส่วนไม่แท้ เศษส่วนคละหรือเศษส่วนเกินนะคะ เราจะต้องทำให้เศษส่วน 2 ชนิดนี้เป็นเศษส่วนชนิดเดียวกันก่อนนะคะ ส่วนมากเศษส่วนคละกับเศษส่วนเกินเนี่ยจะมาอยู่ในข้อเดียวกัน เพื่อให้นักเรียนได้เปลี่ยนเขาเป็นชนิดเดียวกัน เมื่อเปลี่ยนเขาเป็นชนิดเดียวกันแล้วก็ค่อยมาทำตัวส่วนให้เท่ากันโดยใช้ครนตามขั้นตอนต่อไปค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ คุณครูจะขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นข้อๆไปเลยนะคะ เพื่อเป็นตัวอย่างให้นักเรียนได้นำไปทำแบบฝึกหัดต่อไปค่ะ ตัวอย่างที่1นะคะ ให้เรียงลำดับนะคะ จากน้อยไปมากนะคะ เศษส่วนโจทย์มีดังนี้นะคะ ให้เรียงจากน้อยไปมาก สังเกตจากโจทย์นะคะ เศษส่วนเหล่านี้เป็นเศษส่วนแท้หรือเศษส่วนไม่แท้คะ ถูกต้องค่ะ เศษส่วนเหล่านี้เป็นเศษส่วนแท้นะคะ เศษส่วนแท้หมายถึงเศษข้างบนจะน้อยกว่าส่วนข้างล่างนะคะ 3 น้อยกว่า 4 ถูกต้อง 1 น้อยกว่า 4 ถูกต้อง 3 น้อยกว่า 8 ถูกต้องค่ะ และ 7 น้อยกว่า 10 ถูกต้องค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นเศษส่วนแท้หมดเลยค่ะ ดังนั้นขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะเริ่มจากการที่ทำส่วนให้เท่ากันนะคะ โดยการใช้ครนค่ะครนจะมีส่วนช่วยให้เราจัดการตัวเลขส่วนข้างล่างเนี่ยเป็นเลขที่เท่ากัน แล้วเป็นเลขที่ไม่เยอะเกินไปนะคะ เราก็จะหาครนของเลข 4 8 และ 10 ค่ะ ซึ่งเป็นส่วนทั้งหมดของ 4 ตัวนั้นนะคะ เราก็มาหาครนกันเลยนะคะ ตามวิธีการที่เราเคยทำเนาะ การหาครนก็ตั้งหารสั้นเลยค่ะ 4 8 10 ตั้งหารสั้นเนาะ โดยใช้ 2 หารค่ะ เอา 2 หารได้เท่าไหร่คะได้ 2 4 5 แล้วเอา 2 หารอีกรอบนึงค่ะ ตอนนี้เรามีเลข 3 ตัวใช่ไหมคะ จำได้ไหมคะว่าครนสามารถไปได้แค่ 2 ตัวก็ได้นะคะ ถ้าในกรณีที่เป็นเลข 3 ตัว ดังนั้นเราก็จะเอาไปแค่ 2 ตัวค่ะ 2 ก็เลยหาร 2 กับ 4 แค่นั้น 5 ไม่ได้ไปค่ะ ก็จะได้ครนว่า2คูณ2คูณ1คูณ2คูณ5ค่ะ ครนที่ออกมาก็จะเป็น 40 ค่ะ ค่ะดังนั้นเราก็จะมาใช้ 40 นะคะในการทำส่วนของทั้ง 4 ตัวนี้ให้เป็น 40 กันค่ะเราก็นำเศษส่วนจากโจทย์ทุกตัวนะคะมาเปลี่ยนส่วนให้เป็น 40 ค่ะเริ่มที่ตัวแรกเลยนะคะเศษ3ส่วน4เศษ1ส่วน4เศษ3ส่วน8และเศษ7ส่วน10เลขเหล่านี้นะคะก็คือเลขจากโจทย์นั่นเองค่ะซึ่งกำลังจะมาเปลี่ยนร่างนะคะให้เป็นส่วน 40 นะจ๊ะเศษ3ส่วน4ก็ถูกคูณด้วยเศษ10ส่วน10นะคะก็จะกลายเป็น30ส่วน40เศษ1ส่วน4เปลี่ยนเป็นอะไร ได้เศษ10ส่วน40นะคะเศษ3ส่วน8ได้เศษ15ส่วน40และเศษ7ส่วน10ได้เศษ28ส่วน40ค่ะทีนี้สีม่วงนะคะคือเศษส่วนใหม่ที่เราตั้งใจจะทำให้ส่วนมันเป็น40เท่ากันเพื่อที่จะสามารถเปรียบเทียบกันได้นะคะนักเรียนไม่สามารถเปรียบเทียบเศษส่วนที่ส่วนไม่เท่ากันได้นะส่วนไม่เท่ากันต้องทำให้ส่วนเท่ากันก่อนจึงจะสามารถเปรียบเทียบกันได้ตอนนี้สำเร็จแล้วนะคะคือส่วนเท่ากันแล้วส่วนนั้นก็คือ40นั่นเองค่ะดังนั้นเราก็เลยจะได้เศษส่วนชุดใหม่นะคะจากเศษส่วนเดิมนะคะเศษ3ส่วน4เศษ1ส่วน4เศษ3ส่วน8และเศษ7ส่วน10นะคะก็จะได้เป็นเศษ30ส่วน40เศษ10ส่วน40เศษ15ส่วน40และเศษ28ส่วน40ค่ะเศษส่วนเหล่านี้เป็นส่วนที่เท่ากันสามารถเปรียบเทียบกันได้แล้วค่ะโดยการสังเกตแค่เศษด้านบนเท่านั้นเองค่ะเราก็ดูแค่เศษด้านบนว่าอะไรน้อยสุดและอะไรมากสุดค่ะมันก็คือการนำตัวเศษมาเปรียบเทียบกันนั่นเองค่ะจากโจทย์นะคะเขาให้เรียงลำดับจากน้อยไปมากถูกต้องไหมคะใครน้อยที่สุดคะตอนนี้ 10ค่ะเป็น number one เลยนะคะก็เขียนเป็นตัวแรกนะคะ15เป็นอันดับ2ต่อไป28เป็นอันดับ3นะคะและ30เป็นอันดับ4นะคะซึ่งผลการเรียงนี้นะคะก็จะส่งผลไปยังเศษส่วนชุดเก่าที่จากโจทย์นะคะเวลาเราตอบเราจะต้องนำเศษส่วนจากโจทย์หรือเศษส่วนชุดเก่าเนี่ยมาเขียนตอบนะคะไม่ใช่เอาส่วน40เนี่ยมาเขียนตอบนะลูกนะทีนี้เราก็ได้คำตอบแล้วนะคะเราก็เลยตอบว่าการเรียงเศษส่วนของเราก็จะเป็นเศษ1ส่วน4เศษ3ส่วน8เศษ7ส่วน10และเศษ3ส่วน4มาเป็นลำดับที่4ค่ะ แค่นี้นะคะเรียบร้อยไม่ยากเนาะนะคะจะไม่ยากเลยถ้านักเรียนตั้งใจฟังตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะคะทีนี้ตัวอย่างที่2เนี่ยอยากให้นักเรียนตั้งใจฟังให้ดีๆนะคะจะเป็นโจทย์ที่ซับซ้อนมากกว่าเดิม ไปดูกันเลยโจทย์บอกว่าจงเรียงลำดับจากน้อยไปมากเช่นกันนะคะโอ้โหนี่เลยมาตัวแรกก็เป็นเศษส่วนคละนะคะเศษส่วนคละแล้วก็ตัวที่3นั่นเป็นเศษส่วนเกินเศษส่วนเกินและเศษส่วนคละโอ้โหปนกันไปหมดนะคะคือตอนนี้มีเศษส่วน2ชนิดอยู่ในโจทย์เดียวกันนั่นคือเศษส่วนคละและเศษส่วนเกินนะคะสิ่งแรกที่นักเรียนจะต้องทำนั่นก็คือทำเศษส่วนทั้งข้อเนี่ยให้เป็นชนิดเดียวกันถ้านักเรียนจะทำให้เป็นเศษส่วนเกินนักเรียนก็ทำให้เป็นเศษส่วนเกินทั้งข้อถ้านักเรียนจะทำให้เป็นเศษส่วนคละก็ทำให้เป็นเศษส่วนคละทั้งข้อนะคะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ ข้อนี้นะคะครูขออนุญาตเลือกเป็นการทำให้เป็นเศษส่วนคละทั้งหมดนะคะแปลว่า ตัวไหนที่เป็นเศษส่วนคละอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนมันเนาะนะคะ ครูก็จะขออนุญาตเปลี่ยนแค่เศษส่วนอยู่2ตัวนะคะ นั่นก็คือเศษ19ส่วน15และเศษ25ส่วน20ซึ่งตอนนี้2ตัวนี้เป็นเศษส่วนเกินอยู่นะจ๊ะก็จะเป็นเศษ19ส่วน15วิธีการนี้คุณครูได้สอนไปแล้วใน EP ที่17นะคะเป็นเรื่องแรกของการเรียนทบทวนเกี่ยวกับเศษส่วนการเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินเปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละนะคะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา2อย่างนี้นะคะอันนี้เรียนไปแล้วเนาะนะจ๊ะป.5 ก็เรียนแล้วนะคะ ต่อไปเศษส่วนที่เราจะต้องการเปลี่ยนอีกนั่นก็คือเศษ25ส่วน20ค่ะก็จะกลายเป็น1เศษ5ส่วน20นะคะตอนนี้เปลี่ยนจากเศษส่วนเกินเป็นเศษส่วนคละจำนวนใหม่นะคะนั่นก็คือสีม่วงนั่นเอง ทีนี้เราก็เลยได้เศษส่วนชุดใหม่นะคะจากโจทย์เปลี่ยนแล้วจะได้ว่านี่นะคะ1เศษ7ส่วน12เนี่ยจากโจทย์เลยนะคะอันไหนที่เป็นเศษส่วนคละอยู่แล้วคุณครูก็จะไม่เปลี่ยนเนาะดังนั้นนะคะตัวที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงคือ1เศษ4ส่วน15และ1เศษ5ส่วน20นะคะ โอเคเมื่อเราได้เศษส่วนที่เป็นชนิดเดียวกันแล้วนะคะสิ่งต่อไปที่เราจะต้องทำนะคะนั่นก็คือสังเกตค่ะสังเกตเลขหน้าของเศษส่วนคละนะคะว่ามันสามารถเปรียบเทียบ กันได้เลยไหม สังเกตเลขหน้านะคะตอนนี้เลขหน้าเป็น1อันนี้ก็เป็น1ตัวนี้ก็เป็น1ตัวนี้ก็1ตัวนี้ก็1แสดงว่าเลขหน้าเขาเนี่ยเป็น1เท่ากันหมดหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าเรายังไม่สามารถเปรียบเทียบหรือตัดสินอะไรได้เลยนะคะจนกว่าเราจะมาดูเศษส่วนด้านหลังของเลขหน้าเขาค่ะ ดังนั้นเราก็เลยต้องนำเศษส่วนด้านหลังเลขเนี่ยมาเปรียบเทียบกันค่ะครูก็จะขออนุญาตเอา1เนี่ยออกไปก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้1เท่ากันหมดแล้วนะคะเสมอกันเนาะก็เลยเหลือแค่เศษส่วนด้านหลังนะคะได้ว่าเศษ7ส่วน12เศษ5ส่วน12เศษ4ส่วน15เศษ5ส่วน20และเศษ11ส่วน15ค่ะเศษส่วนเหล่านี้จะต้องนำมาเปรียบเทียบกันอีกรอบหนึ่งค่ะซึ่งมันก็จะกลับเข้ามาสู่ขั้นตอนของการทำส่วนให้เท่ากันเหมือนตัวอย่างแรกที่เราทำไปนะคะเป็นขั้นตอนแรกของตัวอย่างแรกเนาะนะคะเราก็เลยจะทำส่วนให้เท่ากันโดยใช้ครน.ค่ะกลับเข้ามาสู่ขั้นตอนนี้แล้วนะคะดังนั้นเราก็เลยจะหาครน.ของ12 15และ20ค่ะข้อนี้นะคะครูจะขออนุญาตไม่คิดให้ดูนะว่าครน.หามาจากไหนมาอย่างไรนะคะนักเรียนก็ไปคิดเอาเองในกระดาษทดเองแล้วกันนะคะครน.นะคะครูคิดมาแล้วนะคะในกระดาษทดก็จะได้ว่าเป็น60ค่ะข้อนี้ครน.คือ60นะคะดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำนะคะคือการเปลี่ยนส่วนทุกตัวส่วนคือด้านล่างนะเปลี่ยนส่วนด้านล่างทุกตัวให้เป็น60ค่ะเลขมาค่ะเศษ7ส่วน12นะคะเปลี่ยนเลยค่ะเศษ5ส่วน12เปลี่ยนมาเลยค่ะ เศษ4ส่วน15เปลี่ยนมาเลยจ้า เศษ5ส่วน20และสุดท้ายเศษ11ส่วน15นะคะก็เปลี่ยนได้ดังนี้ค่ะเศษส่วนสีชมพูนะคะคือเศษส่วนที่ทำให้ส่วนเท่ากันนั่นก็คือเลข60เรียบร้อยแล้วนะคะแปลว่าตอนนี้เราก็ได้เศษส่วนชุดใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะทีนี้เรามาดูกันว่ามันชุดใหม่กี่รอบกันนะคะมาดูจากโจทย์เลยนะคะจากโจทย์เนี่ยโจทย์มาว่าอย่างนี้ โจทย์มีเศษส่วนคละกับเศษส่วนเกินปนๆกันนะคะขั้นตอนแรกที่เราทำคือเรา เปลี่ยนให้เป็น เศษส่วนคละทั้งหมดถูกต้องไหมคะพอเราเปลี่ยนเป็นเศษส่วนคละทั้งหมดนะคะมาสังเกตเลขหน้าเลขหน้าเนี่ยเป็น1เท่ากันนะคะเราก็เลยเอา1ออกไปก่อนนะคะแล้วเปรียบเทียบกันแค่เศษส่วนด้านหลังนะคะก็เลยเหลือแค่เศษส่วนด้านหลังเป็นเลขดังนี้นะคะแล้วนำเศษส่วนเหล่านี้นะคะมาเปรียบเทียบกันแต่เศษส่วนเหล่านี้ส่วนไม่เท่ากันก็เลยมาทำให้ส่วนเท่ากันเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็เลยจะได้เศษส่วนใหม่ดังนี้ค่ะ ชึบเป็นสีชมพูที่เราเพิ่งเปลี่ยนไปสักครู่นะนั่นก็คือเศษส่วนที่ส่วนเท่ากันหมดนะคะส่วนข้างล่างเป็น60เท่ากันหมดเลยนะคะตอนนี้สามารถเปรียบเทียบกันได้แล้วโดยการดูเลขด้านบนค่ะ อันไหนน้อยที่สุด นี่เลยอันดับ1นี่จ้ะ15นะคะหลังจากนั้นก็มา16นะคะต่อไปก็จะเป็น25 25แล้วก็35ต่อไปก็จะเป็น44ค่ะซึ่งการเรียงลำดับ เศษส่วนเหล่านี้นะคะก็จะส่งผลไปสู่โจทย์นะคะเรียงตามเศษส่วนล่าสุดของเขานะคะกลับไปสู่โจทย์นะคะแปลว่า number one หมายเลข1ก็จะเป็นตัวนี้นะคะตามตัวใหม่ของเขาเลยนะคะตามตัวใหม่ของเขาเลยนะคะเบอร์2ก็นี่เลยเบอร์3ก็นี่เลยเบอร์4นู่นเบอร์5โอเคเรียงตามของเขาเป๊ะเลยนะคะดังนั้นเราก็จะเรียงลำดับเศษส่วนใหม่ได้ดังนี้ค่ะ นี่ตอบเลยว่าเศษ25ส่วน20เศษ19ส่วน15 1เศษ5ส่วน12 1เศษ7ส่วน12และ1เศษ11ส่วน50ค่ะเราจำเป็นที่จะต้องนำโจทย์นะคะโจทย์คือ original ข้างบนอันแรกมาตอบนะคะต่อให้เราจะเปลี่ยนมากี่ขั้นตอนก็ตามนะคะเราต้องเอาจากโจทย์มาตอบนะคะโอเคเนาะนะคะ ทีนี้แบบฝึกหัดของวันนี้นะคะคุณครูจะไม่ขออธิบายนะคะจะให้นักเรียนไปทำเองด้วยตัวเองนะคะซึ่งครูพบปัญหาแล้วแหละว่าในแบบฝึกหัดเนี่ยพื้นที่มันไม่พอที่จะเขียนนะคะดังนั้นสิ่งที่นักเรียนจะนำมาเขียนและแสดงวิธีทำให้คุณครูทราบนะคะจะเป็นหน้านี้ค่ะจะเป็นลักษณะนี้คือ แสดงให้ครูเห็นว่า เปลี่ยนมากี่ขั้นตอนแล้วนะคะถ้าเกิดเป็นกรณีที่เป็นเศษส่วนคละกับเศษส่วนเกินก็จะเปลี่ยนหลายขั้นตอนหน่อยก็จะเป็นหน้านี้นะคะมาแบบนี้แบบนี้แบบนี้ส่วนอย่างอื่นนักเรียนจะต้องไปเขียนแล้วก็แสดงวิธีทำเองในกระดาษทดนะคะเนื่องจากพื้นที่มันไม่พอจริงๆเนาะนะคะแต่ถ้าเป็นเศษส่วนง่ายๆนะคะเศษส่วนง่ายๆเลยก็จะเป็นแบบนี้นะคะเศษส่วนง่ายๆนั่นก็คือเป็นเศษส่วนแท้ทั้งหมดนะคะสิ่งที่จะต้องทำมีเพียงอย่างเดียวนั่นก็คือเปลี่ยนส่วนให้เท่ากันโดยใช้ครน.ก็จะเป็นหน้านี้นะคะนักเรียนก็แสดงวิธีทำเขียนมาให้คุณครูดูแค่หน้านี้เนาะนะคะโอเคนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะการบ้านก็จะมีเพียงหน้าเดียวนะคะก็คือแบบฝึกหัดหน้า53นะคะซึ่งจะมีแค่2ข้อเท่านั้นนะคะ2ข้อเท่านั้นส่วนอีก2ข้อข้อ3ข้อ4นักเรียนไม่ต้องใจร้อนแล้วก็รีบทำไปเนาะเดี๋ยวคุณครูจะมาสอนใน EP ถัดไปนะคะเนื่องจากมันมีขั้นตอนที่ซับซ้อนไปมากกว่าเดิมนะคะคุณครูจึงไม่สามารถที่จะเอามารวมกันใน EP เดียวได้เพราะว่ามันค่อนข้างจะทำให้การสอนเนี่ยยาวมากยิ่งขึ้นนะคะเอาไปทีละสเต็ปก่อนนะคะโอเคเนาะนะคะไม่ต้องสงสัยว่าทำไมวันนี้การบ้านน้อยนะคะเป็นหน้าเดียวเลยนะคะหน้า53มี2ข้อข้อ1และข้อ2เท่านั้นเองค่ะ โอเคค่ะวันนี้นะคะคุณครูก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจดูมาจนถึงนาทีนี้นะคะหวังว่านักเรียนจะทำแบบฝึกหัดแล้วก็มาส่งครูนะคะทำได้โดยไม่มีปัญหาอะไรเนาะ โอเควันนี้คุณครูก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ